เอาละครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบ็กโตวันนี้ก็อยู่กับเกมถังซาน RPG นะทุกคน ก็วันนี้ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่เนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูละกันนะว่ามีกิจกรรมอะไรมาเนาะก็เริ่มจากอย่างแรกเลยนะก็จะเป็นกิจกรรม login เนาะทั้งหมด7วันก็จะให้เป็นกรอบแล้วให้เป็นตั๋วกาชามาเนาะแล้วก็วันที่5ก็จะได้เป็นวันที่4จะได้เป็น588เพชรเนาะแล้วก็เป็นตั๋วกาชาทั้งหมด5ใบเนาะ ส่วนวันที่7ก็จะได้เป็นที่สุ่มตัวละครนะผมคิดว่าน่าจะเป็นที่สุ่มตัวละคร เพราะว่ามันมีเปอร์เซ็นต์บอกด้วยเนี่ย มันไม่น่าใช่ตู้เลือกนะน่าจะเป็นตู้สุ่มตัวละคร เดี๋ยวกดรับไปเลย ได้กรอบได้อะไรพวกนี้มาเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้มีกิจกรรมอันนี้มานะนี่ กิจกรรมของต้าเย่าเหิงนะก็ให้มาทำ quest ในส่วนตรงนี้ด้วยเนาะผมเองก็ทำไปหมดแล้วนะส่วนใหญ่จะเป็น quest สำหรับ PVP และซื้อพลังงานเนาะแล้วก็เป็น quest สำหรับตีกระดูกนั่นก็คือ quest ตรงนี้เลย ก็ตีเพื่อเอากระดูกวิญญาณนะแล้วก็เอามาลงเนาะ แล้วก็แน่นอนว่าสามารถใช้เพชรในการซื้อได้ด้วยเนาะนี่ 1,200 เพชรนะจะได้เป็นเหรียญอันนี้มาทั้งหมด600เหรียญแล้วก็ให้เป็นอันนี้อีก30อันเนาะ แล้วก็ ในร้านค้าเหรียญตะกี้นี้ก็สามารถมาซื้อของได้ในส่วนตรงนี้นะไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนตัวละครนี่มีทั้งหมด150ถึง300นะแล้วก็เป็นตั๋วกาชาซื้อได้ตั้งแต่60ใบถึง120เลยเนาะแล้วก็เป็นวงแหวน 25,000 ปีนะแล้วก็จะเป็นที่ สุ่มตัวละคร ใช้ประมาณ 3,500 แต้มเนาะหรือจะเป็น Artifact Artifact สีทองนะ ใช้ 6,000 แต้มหรือจะเป็นที่สุ่ม Artifact แล้วก็จะเป็นที่อัพวงแหวน โอเค ก็อันนี้ก็จะเป็นอันดับนะใครที่อยู่อันดับหนึ่งก็จะได้ของรางวัลประมาณนี้นะก็ได้เป็น 3,000 เพชรแล้วก็หินอันนี้คืออะไรยังไม่ทราบนะแล้วก็ ไอตา จักรวรรดิวิญญาณยุทธตรงนี้ก็ยังไม่ทราบว่าคืออะไรเนาะ ก็เดี๋ยวผมมีอันนี้อยู่ทั้งหมด23อันเดี๋ยวไปลองใช้กันดูดีกว่าเนาะ มันก็สไตล์การเล่นก็จะเหมือนกับตอนที่เราไปล่าวงแหวนเลย ถ้าเรากดใช้ไปเราก็จะสูญเสียอันนี้ไปด้วยเนาะนี่1ช่องก็คือ1อันเลย แต่ทำไมมันเจอของเกลือๆเนาะ โอ้แล้วก็หมุนหมุนนานด้วย เฮ้ย ได้อะไร อ๋อก็คือการเปิดทั้งแมป แต่ของที่ได้นี่เหมือนไม่ค่อย มีอะไรใหญ่ๆเท่าไหร่เลยเนาะ อันนี้มันน่าจะหมุนหมุนเรื่อยๆนะน่าแสดงว่าอันนี้ แสดงว่าอาจจะได้ลุ้นของดีหรือเปล่า เฮ้ยเปิดมาปุ๊บ เรียบร้อยยังไง อ๋อก็คือถ้าเกิดเปิดหีบสมบัติอ่ะมันจะเปิดทั้งหมดนี่เลยเนาะ แล้วเราก็จะได้ของไปเลย น่าสนใจน่าสนใจ ก็คือถ้าเปิดเจอหีบสมบัติ อย่างเช่นเนี้ยปุ๊บก็ได้หมดเลย แล้วมันก็จะเปลี่ยนหน้าถือว่าเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างทำออกมาค่อนข้างดีนะ เนี่ยเปิดปุ๊บเรียบร้อยได้หมดทั้งหน้าเลย โอเคแล้วผมก็รับไปเลยเนาะก็ของรางวัลก็มีโหมันมีทั้งหมด10หน้านะ งั้นเดี๋ยวผมลองซื้อใช้เพชรซื้อเลยก็แล้วกันเนาะ ทดลอง 1,200 เพชรนะไม่ถือว่าแพงจนเกินไปนะถือว่ากำลังดีนะถ้าเทียบกับที่มันได้ วงแหวน 10,000 ปีอะผมมองว่าค่อนข้างคุ้มอยู่ อ้าวรอบนี้เกลือละ โอเคเกือบล้างตู้ ก็ผ่านไปแล้ว5รอบเนาะ แบบใช้สัก3อัน4อันแล้วเจอได้เลยได้ปะอันนี้ อ๋อมันยังมีรอบเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะแต่มันไม่สามารถเลื่อนไปดูได้เนาะ โอเค โอ้จะหมดแล้วอะ อย่างน้อยเราได้วงแหวนไหมนะ โอ้หมดละ ก็เดี๋ยวเราค่อยมาต่อในวันหลังกันเนาะอย่างน้อยๆควรจะเอาวงแหวนหมื่นปีให้ได้นะ แล้วก็เรามีแต้มใช่ปะ เรามีแต้มต้อง 1,200 แต้มนะเดี๋ยวผมเอามาแลกอันนี้เลยก็แล้วกันเนาะสำหรับ300แต้ม นี่ได้เป็นตั๋วกาชาทั้งหมด10ใบเนาะ แล้วก็อันที่เหลือแลกเป็น เศษตรงนี้น่าจะดีกว่านะนี่900เศษก็จะได้ตัวละคร1ตัวนะ หรือว่าแลกอันนี้ดีวะ อันนี้เป็นที่สุ่มไอ artifact ประจำตัว ผมแลกเป็นตัวละครก่อนดีวะ เน้นอัพดาวก่อนแลกเรียบร้อยละ ก็โอเค ก็เดี๋ยวเราไปสุ่มกัน ผมมีตั๋วอยู่ทั้งหมด22ตัวเนาะ เดี๋ยวลองสุ่มเล่นๆดูก็แล้วกันสุ่มแบบ skip เลย เกลือไปตาม step เนาะแต่ไม่เป็นไร เพราะส่วนใหญ่มันมักจะออกการันตีอยู่แล้วสำหรับผมนะ ก็เดี๋ยวเราไปลุ้นไอ ตัวละครนี่นะสีทอง SSR 1ตัวเนาะ ก็เดี๋ยวเราลุ้นกันสักหน่อยนะว่าเราจะได้ตัวอะไรเนาะไปเลย อุ้ยได้เป็นปู่กระดูกนะไอดีผมมีปู่กระดูกอยู่แล้วเนาะ ก็เดี๋ยวค่อยไปเพิ่มดาวลุงแกนะ ก็กิจกรรมหลักๆก็มีประมาณนี้นะถือว่าเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างดีพอสมควรเลยเพราะว่าเสียประมาณ 1,200 เพชรนะเราสามารถได้ตั๋วกาชามาต้อง10ใบรวมไปถึงเราได้ ที่สุ่มตัวละครมา1ตัวเนาะถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างคุ้มมากๆเลยเนาะก็โอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะใครที่มีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายเจ้าเน่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ